ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม PES2021 นะครับผม วันนี้เราจะมาทำการสุ่มแพ็คต่างๆนะฮะ เริ่มด้วยแพ็คนี้นะฮะ แพ็คนี้ก็จะมีที่อยากได้เป็นกองเต้นะครับ กองเต้ แล้วก็ซอนนะฮะ อยากได้ฮะ เดี๋ยวรอดูกันว่า 3 ครั้งจะได้ใครบ้างนะฮะ ไปครับครั้งแรก ไปฮะ ลงที่ไหนฮะ โอ้โห ลงที่เกาะอังกฤษด้วย ปั๊บ โอ้โห ถือบอลแบบนี้เบอร์ 4 ใครเอ่ย เบอร์ 4 คริสเตียน อะไรไม่ใช่ คริสเตเซนนะฮะ ไม่รู้จักครับ ขอกองเต้หน่อยครับ กองเต้ครับ กองเต้ ไปที่กองอังกฤษอีกทีไป นิ่มๆไป โอ้โห ที่กองอังกฤษอีกแล้ว จังหวะนี้ โอ้โห ประตู DKR แน่นอน 100% ครับผม DKR ครับ ไม่ได้อยากได้เลย อยากได้กองกลางอยู่ เอาละครับ ครั้งสุดท้ายนะฮะ มาดูกัน จะตรงไปที่เกาะอังกฤษไหม โอ้ ไปที่อิตาลีครับจังหวะนี้ โอ้ ถือบอลข้ามแบบนี้ข้ามเลยครับ ใครไม่รู้ครับ เซนเตอร์ด้วย ครับ อันนี้ก็เป็นแค่แพ็คแบบ ลองใจเล่นๆนะครับ แพ็คจริงเราจะมาเปิดแพ็คลิเวอร์พูลกันนะฮะ อยากได้เป็นซาร่าก็ได้ฮะ อะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่อาเดียนนะฮะ ไปครับ ครั้งแรก แพ็คลิเวอร์พูล ป๊าดนะฮะ รอลุ้นกันนะครับว่าเบอร์อะไร เอาละครับ วิ่งมาเตะแบบนี้ เบอร์ 20 ใครครับ เบอร์ 20 โจต้าครับผม ถือว่าดีอยู่ครับ ไปครับ ลิเวอร์อีกสักแพ็คครับ ปั๊บ จะได้ใครนะฮะ ขอร้องอย่างเดียวอย่าประตูนะฮะ อ้าว เท้าซ้ายแบบนี้ เท้าซ้ายแบบนี้ โอ้โห เบอร์ 11 โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ สวยงามครับผม ซาร่าก็มานะฮะ ซาร่านะฮะ ไปครั้งสุดท้ายของลิเวอร์พูลนะฮะ อยากได้ แทโก้ฮะ จะมาไหม ปั๊บ โอ้ ประตูจบแล้วครับ จบแล้วครับ เหลืออีก 200 เหรียญน่าจะ ปาแมนยูสัก ครั้งหนึ่งนะฮะ แมนยูอยากได้เป็นพอล ป็อกบาครับผม ไปครับ แมนยูครับ ไปครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ ใครเอ่ย เบอร์ 10 มาคัส แรชฟอร์ดครับผม ได้แรชฟอร์ดมานะฮะ ก็พอได้อยู่ครับ ไปครับ แพ็คสุดท้ายเรามาจบที่ เลสเตอร์นะฮะ เลสเตอร์อยากได้เป็น เทเลมันนะฮะ ไปครับ แพ็คสุดท้าย เลสเตอร์นะฮะ ไปครับ รอดูได้เลยครับ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ประตูครับ วิ่งมาเตะแบบนี้เบอร์ 15 ใครเอ่ยเบอร์ 15 บานหรือเปล่าครับ ครับผม เฮฟวี่บานนะฮะ ครับก็ได้จบกับการสุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาดูกันนะครับว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้าง ได้เป็นเฮฟวี่บานนะฮะ มาคัส แรชฟอร์ด อาเดียน โมฮัมเหม็ด ซาร่า เดียโก้ โจต้าครับผม 5 ตัวของเรา โอเคครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ มาสุ่มกล่องให้ดูเฉยๆครับ ขอบคุณที่รับชมครับ และฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ